สวัสดีเพื่อนๆครับ
ผมมาที่โรงแรม Centara Grand นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ มาไม่ยากเลยครับ เรียกว่าบรรยากาศเนี่ยสุดหรู ตึกสูงตึกใหญ่เลยครับ ผมเนี่ยมาเพราะว่าไปได้โปรดีๆครับ วันนี้มาแล้วต้องมารีวิวให้ดูกันสักหน่อยครับ
และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ Centara Grand นะครับ อยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ครับ แล้ววันนี้เราก็ได้ห้องพักนะครับ เป็นห้องที่ 3624 นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าห้องที่เราได้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็ใช้คีย์การ์ดแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่มีคีย์การ์ด จะขึ้นลิฟต์ก็ต้องใช้คีย์การ์ดด้วยเหมือนกันนะครับ ก่อนเข้าเห็นไหมว่าเขามีการ ซีลเอาไว้อย่างดีเลยนะครับว่าห้องนี้เนี่ย complete care เนี่ยคือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะครับ เข้าไปดูกัน
มาเลยครับ ตามมาเลย
แล้วห้องนอนของผมครับให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน
เรียกว่าบรรยากาศโดยรอบห้องนอนของผมเนี่ยนะครับ พอมองออกไปเนี่ยผมก็เห็นนี่เลยฮะ สยามพารากอนฮอลล์ครับ แล้วก็มีตึกสูงๆนะครับ ดูวิวสวยๆแบบนี้ครับ ด้านล่างก็มีวัดปทุมวนารามนะครับ เรียกว่าการที่มาพักผ่อนแบบนี้เนี่ยเลือกที่จะมาพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศที่เป็นความหรูหรามีระดับ และก็ผ่อนคลายครับ กับแคมเปญที่สุดพิเศษที่ผมมาครั้งนี้ เขาชื่อว่าแคมเปญ Ultimate Bangkok Staycation ครับ ก็คือผมสามารถที่จะเลือกนะครับ รับฟรีค่าอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย 2,020 บาท หรือจะเลือกทำสปาก็ได้ ถ้าจองห้องพักเนี่ย 1 คืนในราคา 2,800 บาท แปลว่าผมเนี่ยจ่ายจริงๆแล้วเนี่ยแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองครับ มาดูห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำครับ แต่ว่าห้องนี่เป็นห้องผมนะที่ผมมา แต่ว่าอีกห้องหนึ่งที่ผมจะพาไปดูก่อนที่จะไปนอนเนี่ย เรียกว่าเป็นห้อง Grand Family นะครับ เป็นห้องที่เรียกว่าใหญ่เหลือเกิน แล้วก็เตียง2เตียงบรรยากาศดีดีเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีห้องแต่งตัวด้วยครับ
นี่แหละครับก็เปิดเข้ามานะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับขยับเข้ามานะครับ อันนี้นำเสนอเพราะว่าอ่างอาบน้ำเนี่ยนะครับ มีเป็นอ่างใบใหญ่อยู่ข้างหลังนี่เลยครับ นี่ฮะ ผ่านมาดูนี่นะฮะก็จะเป็นอ่างที่มีขนาดใหญ่นะครับ บางคนเนี่ยเห็นผ้าแบบนี้ไม่ใช่ผ้าขนหนูนะ อันนี้เป็นผ้าสำหรับเอาไว้เช็ดเท้านะครับ แล้วเวลาใช้ก็จะมีผ้ายางปูก่อนนะปูลงไปก่อนแล้วก็เป็นผ้าที่ปูเข้าไปนะครับที่นี่ครับถือว่ามีฝักบัวเนี่ยมีอยู่2ห้องอ่างล้างหน้าเนี่ยมี2อ่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะกับครอบครัวที่จะเดินทางแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่แบบสบายๆง่ายๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงอื่นต่อดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ ผมก็มาที่ห้องอาหาร Dynasty ครับ มาทานอาหารมื้อกลางวันซะก่อนที่จะไปพักผ่อน 2 วัน 1 คืนของผมเต็มๆแบบนี้แหละ ผมก็เลือกที่จะมาทานอาหารที่เนี่ยนะครับ เรียกว่ากว่า 70 รายการที่กำลังมองเห็นเนี่ย แล้วก็ปั้นสดใหม่ทุกวัน เชฟเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเขาเป็นเชฟแบบระดับพรีเมียมเลย อาหารสดสะอาด แล้วก็ใหม่ตลอด ที่สำคัญครับ เป็นติ่มซำเนี่ย แล้วก็มันก็เป็นของโปรดของผมเนี่ยเห็นไหม นี่คือซุปเยื่อไผ่ครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกอาหารได้ครับ ราคาก็ 850 บาท แต่ว่าอย่างนี้ครับ จากที่ผมบอกเนอะ ถ้าคุณจองห้องพักอย่างที่ผมจองนะ 2,800 สามารถที่จะได้เป็นเงินเนี่ยเอามาใช้กับห้องอาหารได้ถึง 2,020 บาทนะครับ แล้วก็เอามาใช้เนี่ยเงินยังเหลืออีกนะ แล้วก็มารับประทานอาหาร ซึ่งบอกเลยว่างานนี้เนี่ยมีแต่จุกกับจุกนะครับ ลองดูอาหารสิครับ แต่ละอย่างที่ผมมารับประทานวันนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห เรียกว่ากินกันเนี่ย กินกลางวันเนี่ย อิ่มยันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เรียกว่าอย่างนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยนะ อาหารเขาเยอะนะครับ แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอิ่มยันเช้าเนี่ยไม่ได้แน่นอน พอกินอิ่มเสร็จแล้ว ผมเองต้องไปหา activity ทำแล้วล่ะนะครับ
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่สปาเซนวารีนะครับ
หลังจากที่กินอิ่มแล้วครับ มาดูสปากันสักหน่อย มานวดผ่อนคลายนะครับ เรียกว่าที่นี่เนี่ยถือว่าหลายคนนะครับก็มาใช้บริการกันเยอะที่สำคัญ พอมาถึงที่นี่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมมาใช้เหลือเกินครับ รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่ตื่นเต้นไม่แพ้กันคือโปรโมชั่นของที่นี่ครับ การต้อนรับนะครับ เรียกว่าบรรยากาศเนี่ยดีๆนะครับ พี่เขาน่ารักมาก โปรโมชั่น 999 บาท แต่นวดเนี่ยหลักพัน โอ้โห เรียกว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยอิ่มด้วยหลับสบายด้วย ที่สำคัญครับ ผมให้พี่ก็พาเดินชมก่อนที่จะใช้บริการนะครับ เราก็จะเห็นว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยนะคุณบรรยากาศเข้าไปเนี่ย โอ้โห ดีเหลือเกิน คือเข้าไปเนี่ยน่านอนมาก มีทั้งเตียงที่เอาไว้สำหรับนวดแบบแผนไทยนะครับ หรือเป็นเตียงสครับก็มี หรือเป็นเตียงที่สำหรับนวดน้ำมันก็มีเหมือนกัน และที่สำคัญไม่ต้องอายใคร เสียงดังได้เวลาเจ็บ เพราะที่นี่เขา private สุดๆเลยครับ บรรยากาศก่อนเข้าและก็บรรยากาศตอนออกเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่หรูหรา หมาเห่า ปังปุริเย่ อะไรแบบนั้นเลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วครับก็มานั่งพักตรงนี้ แล้วก็รอเพื่อนๆ แต่ก่อนที่จะออกไปนะครับ แอบไปมองเห็นนะครับ โปรโมชั่น 999 คิดว่าต้องมาใช้อีกแน่นอน รวมไปถึงเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะมีแคตตาล็อกแบบนี้ในการที่จะเลือกนะครับ เป็นโปรโมชั่นต่างๆที่ทางโรงแรมเนี่ยนะครับ หรือทางสปาแห่งนี้มีได้เลยครับ แล้วก็เลือกง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะถามพี่ๆที่อยู่ที่สปาได้เลย แต่ก่อนออกแวะแอบไปดูอีกสักนิดนึงครับ ก็มองไปเห็นเผื่อว่าสาวๆคนไหนที่ไม่ชอบนวดนะครับ ก็สามารถที่จะมาทำเล็บได้เหมือนกัน ห้องทำเล็บเขาก็ใหญ่โตโออามากเลยครับ ดีมาดูบรรยากาศด้านนอกดีกว่านะครับ ชั้นนี้ครับก็เป็นชั้นที่สูงสักหน่อยครับ พอเดินออกมานั่นนะครับ ผมก็เจอบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติร่มรื่น เก้าอี้น่านั่ง แล้วก็มีบาร์เล็กๆ สามารถที่จะสั่งเครื่องดื่มได้เหมือนกันครับ เงินผมยังเหลือนะ ผมก็สามารถที่จะนำเงินที่มาใช้โปรโมชั่นของโรงแรมเนี่ยได้เลยนะครับ ผมก็เลยลองเดินไปเรื่อยๆครับ นี่คือวิวด้านบนนะครับที่มองเห็นนะครับ ก็คือเป็นวิวที่มองตรงกับห้องนอนผมเลย แล้วก็เดินลงมาเนี่ยนะครับ ด้วยความที่เป็นนักสำรวจ ก็เดินลงมาเนี่ย ผมก็มองไปเห็นไกลๆนู้นนะฮะ เดี๋ยวดูว่ามันคืออะไร สิ่งที่ผมมองเห็นครับก็คือสนามเทนนิสครับ เป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับ หรือหนึ่งกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ ถ้าใครที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ เขาก็จะมีข้อกำหนดของเขานะครับว่าเวลาตีเทนนิสจะต้องทำอย่างไร ต้องมีคู่มาด้วย มีไม้มาด้วยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นสนามเทนนิส ซึ่งเป็นสนามที่อยู่บนดาดฟ้าเลยนะครับ ชั้น 20 กว่าๆเสร็จแล้วหลังจากนั้นครับเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก่อนที่จะเข้าก็เจอพี่ๆที่มายืนต้อนรับแบบนี้เลยครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำที่สามารถที่จะลงไปว่ายแช่น้ำได้อย่างสบาย ขยับเข้ามาอีกนิดนึงครับ พอหลังจากอิ่มแล้วเดินชมวิวของโรงแรมไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาที่นี่เลยครับ มาที่ฟิตเนสครับ ก่อนเข้าก็จะมีเจลให้ล้างมือนะ ห้องที่ผมไปเนี่ยห้องแรกเนี่ยนะครับ ก็มีจักรยานครับที่เราสามารถปั่น burn ของเราได้นะครับ มีพื้นที่กว้างมากนะครับ แล้วคนก็ไม่แออัด ที่สำคัญครับ คุณเองเนี่ยถ้าไม่ได้เป็น member ของที่นี่คุณก็สามารถมาใช้ได้ และถ้าคุณมาพักแบบผมแบบนี้ คุณก็สามารถใช้ได้ฟรีเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็มีคลาสให้ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะเข้าคลาสไหน ก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เช่นเดียวกัน ส่วนการออกกำลังครับ เรียกว่าอุปกรณ์เนี่ยครบครันทีเดียวเป็นเครื่อง machine เนี่ยนะครับ คุณจะเล่นอุปกรณ์เครื่องอะไรก็ได้ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น 2 ห้องนะ เป็น 2 โซนใหญ่ๆ ตอนนี้ผมก็กำลังเล่น machine อยู่ นอกจากนั้นถ้าใครกังวลบอกเอ๊ะมี machine อย่างเดียวหรือเปล่า ส่วนดัมเบลเนี่ยนะครับ มีให้ครบทุกขนาดเลยครับ ทุกน้ำหนัก แล้วคุณก็จะมีเพื่อนเล่นเต็มไปหมดเลยครับ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ ก็เป็นมื้อเย็นผมแล้วสิ มาดูวิวสวยๆแบบนี้ที่ชั้น 50 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหาร Uno Mas นะครับ ห้องอาหารนี้เนี่ยครับเป็นห้องอาหารลักษณะที่เป็นอาหารสเปนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมากินอะไร ผมจะมากินหมูย่างสเปน แต่ก่อนอื่นครับ บรรยากาศเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็มีไวน์ให้คุณสามารถที่จะจิบได้ด้วยนะครับ หมูย่างสเปนที่ผมจะพามาชิมในวันนี้เนี่ยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยครับ เป็นหมูที่อายุแค่ 2 สัปดาห์ แล้วก็เขาก็มาทำเป็นหมูย่างสเปนแบบครึ่งตัวพร้อมเสิร์ฟกับซอสเกรวี่ซอสพริกเขียว มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็มีอาหารแบบนี้ครับ เต็มเลยครับ เรียกว่าอันเนี้ยมันอร่อยฝุดๆไปเลย รวมถึงเครื่องดื่มที่คุณสามารถที่จะเลือกดื่มได้ด้วยครับ มื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อค่ำที่สุดแสนจะอร่อย แต่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับ เขาบอกหมูของเขาเนี่ยนะ กรอบนอกนุ่มใน แล้วมันก็นุ่มถึงขนาดที่ใช้จานตัดได้แบบนี้ครับ นี่เลยฮะ เป็นการใช้จานเนี่ยสับหมูทำให้รู้ว่า มันนุ่มมากนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะโยนจานทิ้งไปแบบนี้ครับ เพราะว่าทางสเปนเขาก็ถือว่าจะทำให้เกิดความโชคดี หลังจากที่มีการ หั่นหมูแล้วนะครับ แล้วก็ เสิร์ฟใส่จานแบบนี้ครับ เขาก็จะวางสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำหน้าที่พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับเราได้รับประทานเลยครับ นี่ถือว่าเป็นอาหารที่เป็น recommend อย่างหนึ่งครับ เวลาที่ไปห้องอาหาร Uno Mas ที่ Centara Grand บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ผมจะบอกว่ามันเนื้อนุ่มมากเนี่ยผมกินอย่าง อร็ดอร่อยเลยนะฮะ แล้วก็มีเมนูหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดสเปนนะครับ หรืออันนี้เนี่ยเป็นเนื้อและข้างนอกก็เป็น charcoal ต้องลองชิม ตอนแรกเนี่ยไม่กล้ากินนะ แต่พอกินลงไปแล้วเนี่ย คุณรู้ไหมว่า ขอซูมอีกที ว่าเนื้อที่มันห่อด้วย charcoal แบบนี้ มันนุ่มมากแล้วก็แทบจะละลายในปาก แล้วก็มีเนื้อสไลด์แบบนี้ครับ แล้วก็เป็นเนื้อแบบผมเอาเป็นแบบว่า medium เนี่ยนะครับ แล้วเนื้อมันก็จะ นุ่มมาก แล้วมันก็จะรสชาติดีสุดๆไปเลย เมื่ออิ่มแล้วนะครับก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้านอนหมดไปสำหรับ 1 วันแล้วครับ วันนี้ของผมมันช่างหมดไปเร็วเหลือเกินครับ เพื่อนๆครับ การที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่ามันคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดเลย เพราะว่านอกจากได้มาทำ activity ต่างๆแล้ว เราก็ยังได้มาดูตัวเอง ได้มาดูบรรยากาศโดยรอบ ได้มองเห็นเมืองกรุง อย่างที่เราอยู่เองบางครั้งเราไม่เคยเห็นมุมต่างๆแบบนี้นะครับ มันก็เป็นการชาร์จพลัง เพิ่มพลังให้กับตัวเอง เป็นหนึ่งข้อในการที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขมากๆเลยครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ
มื้อเช้านะครับก็มาทานที่ห้องอาหาร Dynasty นะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรอร่อยๆบ้างครับ
มื้อเช้าของผมครับ เช้านี้เรียกว่ากลับมาที่ Dynasty เหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อวานตอนกลางวัน แต่วันนี้ครับห้องอาหารเขาเปลี่ยนไปเลยครับ ในตอนเช้าอาหารเนี่ยเยอะมากมีทั้งเป็น American Breakfast รวมไปถึงใครที่ชอบทานอะไรก็สามารถที่จะเดินไปสั่งกับเชฟได้เลย มีเชฟเนี่ยอยู่ประจำตามซุ้มต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโรตีตอนเช้าดีไหม ก็ทานได้เหมือนกันนะครับ ก็อร่อยทุกอย่างเลยครับ เบคอนก็มีเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่พักที่โรงแรมแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเดินลงมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะครับ แล้วก็ลงมาที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบนี้ได้ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆ
และนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับว่าเที่ยวเสร็จช็อปต่อได้เลย บรรยากาศดีๆ และผมก็มั่นใจกับที่นี่ครับ เพราะว่าเขามีรางวัลมากมายเลยครับ